ได้เข้ามาดีโอเค
เห็นบ่ขวัญใจเขามา
สวัสดีค่ะ
แม่นคนสวยมาสิเห็น
ค่ะ
โตเขาล่างแล้วนี่หนู
ข้ากำลังเว้าพื้นตัวพอดีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกพื้นแนวดีหรือบ่ดีนี่
บอกว่าแนวดีแหละเนาะเขายังว่าเขามาโถยังว่า
บอกว่าก็สมารอด
มาเด้มาหาค่ะ
แม่หนูอยากได้อันนั้นแม่แม่งอันแม่กอกแม่
แม่บอกมันไม่ย่ำมันเลยนะ
เมื่อมาผิดทาง
เออว่าจะมาซื้อ
ข้ากำลังเว่าพื้นตัวอยู่ว่าโอ้ย
คนมาเที่ยวยโสมาว่านี่ผมว่ามันขึ้นตาเปียกตาปูน
ตัวแล้ว
ที่หมูปลาให้เราสักนะ
วิอันนี้ เอาไปแกง
แกงเส้นน้ำไม่สูงปวดใส่ไข่นะไข่ต้ม
อันนี้แม่งอีหยังกว่านี้
แมงแข้งแมงแข้ง
ไม่แข้ง
เอาไปตำ
ไม่แข้งปีก อันนี้กิโล
อีโปม
ที่โปมเขาใส่ปีกแล้ว
อ้าวเห็นมาเว้นนี่เนาะ
นี่นะ
แม่นบอกนั่งสุดนี่แม่นบอกไปกินข้าวปุ่น
แม่นค่ะ
เอา เที่ยว
ซุปตาอีสานเหรอ
หนาวสั้น
ซุปตาอีสาน
หนาว
แพรวพราวแสงทองซุปตาอีสาน
อาหารป่ามันน่าจะไม่มีแล้วนะ นี่แค่นั้นแหละ
นำไปเลย หาแมงมาลีนะคะ เห็ดปวกแบบลาย เห็ดละโงกป่ะนี่
เฮ็ดผมบอกค่ะ
แม่นค่ะ
เออ
อยากได้แมลง
แม่มันมีแม่ขายอยู่ไหนนะคะ
แม่งยังคะ
แมงกอก
แมงกอกมันมืดหนา
บอแม่เอียงกระไดแม่ที่มันเป็นแม่นั่น
แมงกินนู่น
หรือมันมีแตะส้นอีกบ่ค่ะอาหารปลาอาหารพวกนี้
มีโซนนี่กับชุดโซนด้วย แม่นค่ะ
แค่นี้มันบ่ค่ะ
แม่นค่ะคำ
แมงวาน
นาฬิกามานั่งอยู่ว่านั่ง นาฬิกามาอยู่ว่าเขาจะเห็น อันละ100
นี่ไปทอดได้ไหมครับ
ทอดแล้วก็เอารสดีโรยเอามาเดียที่ละห้าอันนั้น250อันนี้น้ำแล้วก็ครับ อันนั้น250เบื้องในเฮาล่างเห็ดปวก
อันนี้คือตัวอะไรครับ
จิโป่
เป็นยังไง
ถ้าว่าอีหยังก็เอิ้นหยังก็จิ้งหรีดอ่ะ
จิ้งหรีดใหญ่
มันนี่อะไร
ตีหล่อ
อันนี้แมงแคงลูก
อันนี้เข้าไปตำทำน้ำพริก
ตำน้ำพริกมันคล้ายๆกลิ่นแมงดาน่ะนะ
แล้วนี่ครับ
อันนั้นแมงแคงคือกันอันนี้ตัวอ่อนอันนี้ตัวแก่
แล้วนู่น
อันนั้นตัวต่อ
แล้วตัวหนอนๆที่เอาไปทอดนั่นตัวอะไรครับ
รถด่วน
มีไหมครับ
ไม่มีไม่มีอันไหนแบบไหน
ไม่ใช่รถด่วน
อันไหน ไม่กรอบ
ไอ้อย่างก็คือที่เขากินอยู่งานน่ะ
ที่มันตัว
ดักแด้
ดักแด้
โอ้บะมี่ของห้าบะมี่เพราะว่าย่ำนี่ เพราะว่าย่ำนี่มันสีแบบว่าเข้าขายแม่งหมดนะ เฮ็ดถั่วคือว่าเมื่อ
มีร้านไหนขายดักแด้ไหมครับ
อยากเหรอ
เดี๋ยว
เพิ่นไปหมองมุมตึกนี่เดินลูกเดินตึกหมองนี้นี่เขาเลี้ยวเห็นหัวมุมเลยเขาจะเขียนว่ารจนาแล้วมันเป็นของแบบว่าขายเครื่องเย็นนะ ขายดักแด้ดักแด้
เจ้า ใช่
50 บาทถุงละ20ค่ะ
เอาโพดเป็นบอกค่ะ
แม่นค่ะ เอาโพดก็มีค่ะโอ้ยได้เงินมา อันนี้แถมฟรีอีกแล้วค่ะ
แม่ขนมเทียนด้วย
เอาไหมเอาไหม
เทียนมีไส้เค็มไส้หวาน
ไส้เค็ม
ไส้เค็มค่ะ
ไส้เค็มจ้ะ
50 บาทเลยเนาะหรือว่า20
เอา50ค่ะ
จ้า50เลยเนาะ
เดี๋ยวขอลองชิมหน่อยครับ
ฮะอันนี้
ขอกิน
เออซื้อแล้ว
ชิมก่อนได้ค่ะ จะมาผ่ากันจบคุณหน้าเห็นแต่อยู่ในโทรศัพท์ อันนี้ใส่หวานนี่แถมให้ด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ รสชาติขนม
อันนี้สั่งไปที่เคยกินได้ไหม อันนี้แม่เทพชอบทำให้กินตอนที่แม่อยู่
อันนี้สูตรโบราณที่ตำเขาใส่อยู่
เหมือนข้าวโพดคั่ว
ข้าวโพดอันนี้เอาเราทำเป็น
มันอร่อย
อร่อย
ไม่อร่อยเลย
ค่ะ
เหมือนข้าวเหนียวเลย
อันนี้ข้าวเหนียวยังโขกใส่เลย
ขอถ่ายรูปได้ไหมคะ
ตามหาดักแด้ นี่ไง
กิโลบอกค่ะ
อุ้ยเยอะ
เฮ็ดกินมาเลยนี่
มื้อนี้แหละ
ให้แม่ตอมบ่เฮ็ด ไม่ต้อง
นี่เอาไปยำก่อน
ที่ร้านขายเหมือนบ่พี่บอยมี
มีเนื้อไหมครับ
ไปตามหาเนื้อนะคะทุกคน พี่บอยอยากกินซอยจุ
เอามะพร้าวปั่นนมสดเลย มะพร้าวปั่น มะพร้าวปั่น เอาหวานน้อยนะคะ นมหมีปั่น
นมหมีปั่นคาราเมลก็มีนะคะ
เอาเลือดด้วยไหมคะ เอาเลือดด้วยไหม
ก็ทำซอยจุ อันนี้ต้องซื้อไปหรอ
เอามาทานที่ไหน
จับมือน้ำแดงแพ้วเอา จับมือน้ำแดงลูกไง โอ้ยเขากล้องแล้วแม่คอยอยากเขากล้องแล้วคนงาม เอาไปก็ไทยข่อยแน่ว่าใช้โทรศัพท์ข่อยจะมีไทยได้จะเขาเอา ก็สวยเด็กคุณหนู ดักฉันก็บอก เอาไอ้ใครแน่นี่ต้องไฟนี่
เนื้อกับกับใจ
ได้แล้วนะคะ เราก็จะกลับแล้ว
ใช่แล้วค่ะทุกคนกลับแล้ว เดี๋ยวจะพา เราไปหาอาจารย์ด้วย เดี๋ยวให้พวกนี้ทำกับข้าวรอ ให้พี่บอยทำซอยจุ๊รอ